พี่น้อง มาพ้อดอกหนึ่งเข้าป่าอีกแล้ว เอาบ่ได้ดอกข้อยว่า เฒ่าแล้วอีหลี พุ้นน่ะ เบิ่งขา ถืกกินเน่าพร้อม เอาบ่ได้ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ เอาบ่ได้ เอาวางไว้นี่ล่ะ นอนเล็งเงงอยู่นี่ล่ะ เห็ดเผิ้งหวาน ฝนกะตกพี่น้องจ๋า เอาได้บ่นี่ เอาได้บ่ ออกอยู่ขอนไม้ ว้าย เอาบ่ล่ะ เอาแตะขาติ เอาไปเบิ่งเนาะ เจ้าว่าบ่ มันบ่งามปานใด เดี๋ยวเบิ่งสถานการณ์ เบิ่ง ถืกกิน เพราะว่าหยัง โอ้ย ถืกกิน เพราะว่ามันน่ะมีแมงลิ้นหมา แล้วก็มันจืดเนาะพี่น้องเนาะ มันอาจจะบ่งามปานใด เบิ่งดอกนี่ ดอกนี่บาน เอาบ่ได้มั้ง เฒ่าแล้ว คิดว่านะ คิดว่านะ เออ เฒ่าแล้วพี่น้อง เอาบ่ได้ บ่เอา ฝนกะตก ห้ำเด้อพี่น้อง เบี้ยก็เริ่มออกแล้วพี่น้อง อย่ากินเด้อ เข้าโรงพยาบาลเลยนี่ เห็ดเบี้ยของแท้พี่น้อง เบิ่งพุ้นน่ะ มันเป็นจีจังซี้ เห็นบ่ มันออกใหม่ๆ มันสิเป็นจีจังซี้ คันเบิ่งบ่คักคือเห็ดเกียเลยพี่น้อง อันนี้ แต่ว่าเป็นเห็ดเบี้ย คือว่าล่ะ เห็ดอันนี้งามซื่อๆ แต่กินบ่ได้ เพียพี่น้อง ออกเป็นหมู่เป็นหมู่ สวยเด้ เพราะมันเป็นจี กีรีอยู่นี่พี่น้อง เอาเห็ดเบี้ยมาให้พี่น้องเบิ่งนะ หน้าทางเทิงคือเห็ดเบี้ย เออ คือเห็ดไอ้เกีย เบิ่งนะ เห็ดตะปูกับฟูวูอยู่ ขับโค้งอยู่ แต่ว่าสิแก่แล้วเห็ดตะปู พี่น้องจ๋า มาพ้อเห็ดหนังไก่หรือว่าเห็ดตีนแกะพี่น้องจ๋า นี่ บานแล้ว เติงเฮิงเติงเฮงแล้ว อันนี้บาน ไปพ้อหมู่หนึ่งดอกน้อยๆ พี่น้อง ดอกเป็นหมู่เนาะ มันบ่ได้เก็บ นี่จังเสีย จังเสีย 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 น้อยๆ จังเสีย ไปถ่ามันใหญ่ซะก่อนเนาะ ถมมันไว้ เชื้อมันกำลังออก หมู่นี้ออกก่อน หนาวหนาวพี่น้อง หนาวแล้ว หนาวแล้ว จักสิเก็บได้ฮอดมื้อใดบุ คันเป็นน้ำแข็งมานี่ มีจัดเลยเด้ นี่พี่น้อง จ้า เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง มันหมู่น้อยๆ มันออก มันสิออกเป็นแถวเลย แกงหมกก็แซ่บ ได้เอาถุงมาห่อโทรศัพท์พี่น้อง นั่นน่ะ เสียงเขายิงสัตว์ล่ะ ล่าสัตว์ล่ะ la chasse น้อยๆ กำลังสิออก เอาได้บ่นี่ เอาได้บ่ นี่พี่น้อง เห็ดหนังไก่เด้ เห็ด บ่แม่นเห็ดอันมันปูพี่น้อง
Voiture comme.
อันพี่หานวอมานี่ สิได้วอหากันขึ้นเลย นี่พี่น้อง นั่นแหละ ป๊าป๊า สิได้เว้าจักบาทก่อนพี่น้อง เบิ่งนี่ Je suis à côté chemin, j'ai en train ramasser pied mouton. Il y a pied mouton.
Sympa comme je sais pas où tu es.
น่ะ จั่งซั้นบ่พี่น้อง เป็นหยังข้อยได้ใส่วอ อยู่นี่บ่มีคลื่นเด้ แล้วก็เอิ้นหากันตั๊ว Papa, je suis à côté chemin, je te vois pas non plus. Je suis pas loin la voiture.
Chemin. Il va à la mare, il y a une voiture à la mare.
เบิ่ง จั่งซี้วอหากัน เอิ้นหากันกากๆ ก็วอหากันเอา เห็นบ่ คือใส่วอว่าติ จั่งซี้ตั๊ว ไปคนละสวนละแก พี่น้อง พวกเจ้าเห็นข่อยบ่ บัดนี้มือแข็ง หนาวจนมือแข็งเด้พี่น้อง นี่ ใส่ถุงมือมาเพราะมันหนาวหนาว อันนี้ถมไว้ มีอีกบ่ มันเคย นี่มัน นี่มันสิเป็น มันสิยาวมากสิพี่น้อง เห็นบ่ โอ้ สิมีอีกบ่ มันแตกแถวบ่ นั่น เห็นบ่ มันเป็นแถวจั่งซี้ เห็นบ่พี่น้อง น้อยๆ จ่งมันไว้ซะเนาะ เออ จ่งมันไว้ บ่ มันดอก มันใหญ่ซะ ไป เคลียร์หา จ้า มาหม่องเก่า ได้หม่องเก่ากำลังออกเบิ่งนี่ เฮ้ย ตุมุ นี่เด้ ตุมุ ตุมุ หม่องเก่า หม่องเก่า ป๊าด เดือนพฤศจิกายน นาน ขาวจั๊วะหน้าเจี๊ยะ พี่น้องเบิ่งนี่ ป๊าด มางามปานนี้ ขาวขาว มาเด้อ มาเก็บเห็ดตากฝนนำกันพี่น้อง สาม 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 มาหม่องเก่า มาหม่องเก่า ได้หม่องเก่า เคยออกกะวนเนาะพี่น้อง เบิ่งเปียก เอาถุงมาใส่โทรศัพท์เด้นี่พี่น้องจ๋า พี่น้องเด้อ อย่ามันสิบ่แวะเข้ามาเบิ่งนี่ ถืกฝนหัวเหลี่ยมมงๆ พุ้นน่ะ เฮ้ย แซ่บดอกบอกโด พี่น้อง อันนี้แม่นบ่พวกเจ้าว่า แม่น โอ้ย มาเด้อคนเอ้ย ขอบคุณหลายๆ เจ้าที่เจ้าทาง เอิ้นข่อยแวะมาทางนี้ เจ้าจะไปหม่องอื่น แวะมาทางนี้พะนะ พี่น้อง มันบ่ได้ออกหลายๆ หลายๆ เด้ มันออกแล้วแต่หม่องคิดว่าสิออกพี่น้อง แม่น หม่องนี้ ขาบักใหญ่ สดใสพุ้นน่ะพี่น้อง เปียกฝน เปียกหมดยอด หมดเปียกหมดยอด ฝนก็เปียก มึงฝนตก เปียกกะมัน เบิ่งอวยมาย่างเหยียบเห็ด เบิ่งนี่ โอ้ยเนาะ กะบ่เอิ้นแน่เนาะ กะบ่ว่าระวังแน่ ยายกลม เจ้าคือบ่ระวัง คือบ่ว่า โอ้ย เอาไว้นี่ล่ะพี่น้อง เบิ่ง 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 เบิ่งพี่น้อง บ่ให้ข่อยเหยียบได้จั่งใด โอ้ย คักคัก พี่น้องเบิ่งนี่ ดีนะข่อยเหยียบ เพราะว่าคันซั่นสิบ่เห็นซุมนี่ มันลี้เนาะ พุ้นน่ะ คือลี้ดีแท้หมู่เจ้า ฮะ ว้า กลุ่มนี่สี่ดอกพี่น้อง สี่ดอก เอาแมงลิ้นหมาออกก่อนนี่ พี่น้อง มันถืกกิน มันฝนตก มันจืด มันจืด มันเลยถืกกินพี่น้องจ๋า พุ้นน่ะ โอ้ เหยียบเห็ดเจ้าของ เอ้ย พี่น้อง พุ้นน่ะ เห็นบ่พี่น้อง กล้องข่อยกะเปียกเนาะ พุ้น งามคักบ่พี่น้อง อวบอวบ ขาอวบอวบ เอาได้บ่พี่น้อง ถืกกิน แต่ว่าขางามอยู่เด้ แต่ว่าหัวถืกกิน โอ้ ได้อยู่พี่น้อง พุ้นน่ะ ได้อยู่ ได้อยู่ ขางามอยู่พี่น้อง ได้ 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 นี่พี่น้องตั้งเทอเลยอยู่ เอาได้บ่ งัดทางงัดทางงัดทางงัด นั่น คือเป็นท้องสีเหลืองๆ เอาอยู่เนาะพี่น้อง ไปเลือกเอาเนาะ อันนี้มีลูกมันอยู่นี่ ลูกมันนี่ เอาได้แท้ลูกมันนี่ ลูกเห็ดมัน ลูกมัน นี่อันนี้เด้ โอ้ อันนี้มันหมู่ มันเปียกฝน มันจืดหลาย มันเลยอ่อนอัวรัว ข่อยเอามีดมาอันนั่นก่อน มีดมาเคลียร์แมงลิ้นหมาออกก่อนพี่น้อง แมงลิ้นหมา เคลียร์ค่อยๆ เคลียร์เบาๆ เขาสิได้สมอเล่ เคลียร์เบาๆ เนาะพี่น้องเนาะ นี่ เคลียร์เบาๆ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มาเข้าเบิ่งเด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกกดติดตาม ขอให้พี่น้องร่ำรวย มีความสุข เจริญรุ่งเรือง ขาดขาให้เห็ดกินก่อนพี่น้อง โอ้ ขาดขาเห็ด ขาดขาให้แมงลิ้นหมากินก่อน เอาไปแต่อันใดเอาไปได้นี่ ซอย พุ้นน่ะ พี่น้อง มันหลายเด้ ปาดให้มันกินนำ ถามว่ามันออกหลายบ่ มันห่างๆ เด้อพี่น้อง มันบ่ได้ออกถี่ๆ เด้ ออกห่างๆ ย่างไปเรื่อยๆ มันก็ออก ข้อยแกงหม้อใหญ่หนึ่ง น้ำย่อยๆ ดีๆ เห็ดอันนี้ หวานหวาน กินดิบแซ่บแซ่บพี่น้อง กินดิบหอมๆ ซะ สามเรียงกันพี่น้องจ๋า ถืกกิน โอ้ย นี่ งัดทั้งงัด เว้ย ถืกกิน อันนี้หยัง อันนี้ถืกกิน อันนี้หมูนูปุ้ยนี่ คนเหยียบแหละ มันลักษณะนี้แหละพี่น้อง เพราะว่าฝนห้ำ จะเป็นจั่งซี้ แล้วก็มันช่วงนี้แมงลิ้นหมาออกแม่แพร่ลูกพี่น้อง มันจะเห็ดไม่สวยเหมือนช่วงเดือนสิงหาเนาะ แต่กะโอเค ข้อยเคลียร์เอาแมงลิ้นหมาออกก่อน หลายหลายพี่น้อง ผู้ใดย้านนี่ บ่เข้าป่าอีหลี ทุลักทุเล ปาดให้มันกินนำเนี่ยพี่น้อง อย่าจะว่าปาดถิ่มปาดนั่นเด้อ ยามมันมีขับโคกอยู่ อ่ะ พุ้น ต้องเบิ่งดีๆ เวลาล้างนี่ เพราะว่ามันโตน้อย มันเห็นยาก ต้องใส่แว่นตา มันหลายเหลือหลายพี่น้องเอ้ย คันซั่นสิได้กินโปรตีนไปนำเด้ พุ้นน่ะ พี่น้อง ทุลักทุเล <laughs> ทั้งจื้น ทั้งใส่ถุงมือ เพราะมันหนาวมาแล้ว ถ้าว่ามันเป็นน้ำแข็งมานี่ สิบ่ได้เก็บเลยเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันก็สิหยุดออกเนาะ คนก็สิแข็งไปนำ เอา ล้างดีๆ บ่ล้างบ่ได้ เพราะว่าลูกแมงลิ้นหมาหลายโพด พุ้นน่ะพี่น้อง โอ้ย ให้เพิ่นกินซะแหละ เออ วันนี้ให้เพิ่นเจาะซะเนาะพี่น้อง บ่กวนดอก เอ้า บ่เอาดอกเนาะพี่น้อง เห็ดบ่เอาเด้อนี่ ป๊าด พุ้นน่ะพี่น้อง ขาวอากลากอยู่ งามคักพุ้นน่ะ ป๋า สะออนเด้ แต่บ่เอาบ่กินเด้อพี่น้องเด้อ เอาความงามมาให้เบิ่งซื่อๆ พี่น้องเอ้ย มาเบิ่ง มาพ้อเห็ดอันหนังไก่ โอ้ เห็ดแม่ไก่ Poule de bois เฮ้ย งามแท้ Poule de bois เป็นชั้น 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 บ่เอาดอกพี่น้อง เห็ดเป็นยาจ่งไว้นี่ละ ให้เป็นแนวซ้ำ หายากตั๊ว แต่ว่าปีนี้หาง่ายอยู่เด้พี่น้อง มื้อนี้ ปีนี้หลายอยู่เด้ ปาด งามงาม บ่เอา บ่เอา จ่งไว้นี่ละ เพิ่นว่ากินคือเห็ดนางรมพะนะว่า โอ้ย งามงาม ออนซอน พุ้นน่ะ สวยขนาดพี่น้อง Poule de bois. C'est trop beau, poule de bois, c'est trop magnifique. Ça marche pas. Poule de bois ป๊าด ออนซอน งามงามพี่น้อง งาม สวยหลาย สวย มาเบิ่งเห็ดเกือกม้าพี่น้อง เห็ดเกือกม้าพะนะ มื้อนี้ เห็ดยา เบิ่งพี่น้อง เห็ดเด้อน่ะนะ <laughs> เออ งามเนาะ คือก้นหอยแท้ล่ะ บายเบิ่งแข็งคือดื้อได้นี่เนาะ พุ้นน่ะ สมชื่อเนาะ เบิ่งนี่ เป็นยาแต่แข็งคือดื้อ คือเปียกหอย ใส่อีกข้างหนึ่ง เห็ดคาบโคกอยู่พี่น้อง มีเห็ดซ้ำปะปี งามงามในป่าพี่น้อง เห็ดซ้ำปะปี แล้วก็ฝนก็ตกห่ำ มีแฮงคัก มีแฮงแน่ ธรรมชาตินี่ อยู่กับธรรมชาตินี่ คักอีหลี จักหน่อยก็สิคืนสู่ธรรมชาติ อยู่ใต้ดิน เป็นปุ๋ย คงเป็นปุ๋ยธุลีเนาะพี่น้องเนาะ งามเนาะ เห็ดขอนสวนผ้าขอนเพิงพี่น้อง ปื๊ด บานเบิดแล้วพี่น้องจ๋า บานแล้ว บานแล้วมื้อนี้ ข้อยบ่ได้ย่างมาทางพี้ซั่นแล้ว เอาจีก็มีอยู่ตัวเนี่ย มันคือขาสั้นแท้ จีก็มีพี่น้อง ขาสั้นๆ ซะ เบิ่ง เออ จีมีอยู่ จีมีอยู่ เอาได้อยู่ เอาบ่ มาเอาเด้อพี่น้อง ปาด เออ ยังอยู่พี่น้อง ยังอยู่ พุ้นน่ะ ข้อยบ่ได้มาทางพี้แหละ โอ้ย พุ้นน่ะ ออนซอน ออนซอน พุ้นน่ะพี่น้อง จีมีอยู่ นั่น บ่มาอีกแล้วนี่ พุ้นน่ะพี่น้อง แต่ขาสั้นเนาะ เห็ดขอนสนขาสั้นพี่น้อง ขาบ่ยาว อุ๊ย มันขาสั้นโพดพี่น้อง มันบ่เป็นตาแซ่บ มันตุมุอยู่ ไปหาเบิ่งหม่องขายาวๆ แต่ว่ามันนั่นสิวายแล้วล่ะ ข้อยบ่ได้มาป่องนี่เนาะ พุ้น ต้องเรียกเอา พุ้นน่ะพี่น้อง ต่อสางหลางอยู่พุ้นน่ะ มาขาลาก <laughs> มาพ้อจีน้อยๆ หนึ่งตบเหมาะ ออกทั่วทีป แต่ว่าบ่หลายพี่น้อง ต้องย่าง ต้องย่างตากฝน หัวเหลี่ยมม่องๆ พี่น้อง มึงข่อยได้อันนี้เหี่ย ข่อยเอาไปถิ่มถังขยะอยู่บ้าน ดูดบุหรี่เนาะ ของใส่บุหรี่เนาะ เออ มันกันฝนดีเนาะ แต่ข่อยบ่ดูดดอก ข่อยเอาไปถิ่มข้าง ผู้ใดสิเอาบอกเด้อนี่ ข่อยเอาไปถิ่ม เพราะว่ามันอยู่อันนี้มันนั่น อยู่ในป่าเนาะพี่น้องเนาะ เก็บขยะในป่า มือก็แข็งเบิดพี่น้อง มันหนาว เก็บเห็ดตีนแกะก่อนพี่น้องจ๋า นี่ เห็ดตีนแกะ หรือว่าเห็ดหนังไก่ pied de mouton เนาะ ภาษาฝรั่งเศสเนาะพี่น้องเนาะ คนก็ไปแปลเป็นเห็ดหนังไก่ คนบ้านเฮา <laughs> ก็เลยเอิ้นตามๆ กันมา ก็คือจั่งเห็ดลมนี่แหละ เห็ดลมตั้งเทอเลย มันคือฮ่ม ซั่นเด้ ก็เลยเอิ้นชื่อว่าเห็ดร่ม ว่าแม่นเห็ดลม นี่ เพิ่นสิออกเป็นแถว หม่องนี้เคยออก เคยออกนี่ เอาไปผัด เอาไปใส่อ่อมใส่เอาะ ข้อยสิไปลวกดีๆ แล้วก็สิเอาไปฝากหมู่ ลวกดีๆ ใส่ถุงเนาะ เอาไปฝากเพิ่นล้างแล้วก็ลวก หมู่เพิ่นก็แซ่บคือกัน เอาบ่นี่ หรือว่าจ่งไว้พี่น้อง มื้อวานนี่ เอาอันเห็ดลมไปฝากหมู่เพิ่นซุปกินนะ เพิ่นว่าแซ่บคักพะนะ แล้วก็เห็ดเผิ้งหวาน หมู่ต่อหมู่เนาะพี่น้อง ไปฝากกันต่อๆ กันไปเนาะ ปันกันกินเนาะพี่น้อง เอา ว่าสิบ่เอา ว่าสิเคลียร์ถมยังพอวอกเลย อยากให้เอาเนาะพี่น้อง ฝนก็ตกเด้ น้องพวกเจ้าเห็นความเปียกบ่ ความจืดบ่ ตก แต่ความมักก็บ่อยู่ บ่เซา วินเด้อพี่น้อง กลมๆ เงยๆ นี่ วินมองๆ เลย มื้อนี้พกยาดมมา จักเป็นหยังวินมองๆ แต่ก็มันคือเก่า ข้อยย้านแม่นว่าขาสีปังดังในโคกคือสิคักเนาะ โอ๊ย เอาไว้นี่ละ นี่จ้าพี่น้องจ้า มาฮอดแล้ว ได้นี่ล่ะ ได้อะ มืดเร็ว มืดเร็วซุมื้อนี้ นี่ สามตา เอาไปสามตา ได้สามตา <laughs> แต่บ่เต็ม ขอบคุณทุกกำลังใจเลยค่ะเด้อ มาสิมาลวกบัดนี้